สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเปิดที่มาวลีก็คือมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้นะคะ หลังจากที่เหมือนบนโลกโซเชียลค่ะคุณผู้ชมคะมีการพูดถึงอย่างมากในขณะนี้นะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ วันนี้ค่ะเราก็เลยจะพาไปบอกกันนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไร ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเปิดโซเชียลมาเนี่ยไม่ว่าจะช่องทางไหนๆก็ตามนะคะ จะเจอเพลงฮิตเลยก็คือเพลงชุดโกโกวาค่ะ หรือไม่ก็วลีเด็ดที่พูดติดหูนะคะบอกว่ามาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ใครเนี่ยไม่รู้จักไม่ได้แล้วนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยกำลังมาแรงแล้วก็ฮิตแบบสุดๆเลย หลายคนอาจจะเกิดความสงสัยอีกนะคะ เอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรไม่เห็นเข้าใจเลยไม่เห็นรู้เรื่องเลยไร้สาระทำไมช่วงนี้ถึงมีแต่คนพูดถึงเยอะขนาดนั้นนะคะ คือแบบนี้ค่ะหลังจากที่ยูทูบเบอร์เจ้าของช่อง tongtangfamily TV นะคะเขาเนี่ยได้ทำละครแนวคุณธรรมลงใน TikTok ค่ะ โดยมีเรื่องราวก็คือลูกสาว2คนเนี่ยอยากได้ชุดโกโกวา แต่คุณพ่อมีเงินแค่15 บาททำให้ไม่สามารถซื้อให้ลูกได้ สุดท้ายค่ะก็เหมือนสารภาพนะคะว่าเอาเงินไปกินเหล้าหมดแล้ว จู่ๆค่ะคุณพ่อเนี่ยก็นำชุดดังกล่าวมาให้ลูกนะคะ รวมถึงเผลอหลุดพูดด้วยค่ะว่าชุดนี้เนี่ยมาจากวัด ลูกก็เลยกลัวผีสิงไม่กล้าใส่นะคะ ในเวลาต่อมาเนี่ยคุณแม่เองก็เห็นวางอยู่ค่ะ ก็ไม่รู้ด้วยนะคะว่าเป็นชุดอะไร เลยนำมาใส่ค่ะทำให้ผีเนี่ยเข้าสิงนะคะ สุดท้ายคุณพ่อแล้วก็ลูกๆเนี่ยก็เลยนำผีออกจากร่างแม่จนได้ค่ะ ลองไปชมคลิปนี้สั้นๆกันนะคะ
โกโกวาโกชีพิยสมิดา
ปอบใจโซโซ วัดตะโก
พ่อคะ แม่เขาโดนผีเข้าค่ะ
ไหนลูก เฮ้ย นี่มันตัวอะไรนี่
ก็ผีชุดที่พ่อเอามาไงคะ
คิ้วอย่างกับชินจัง
ใช่ค่ะ พ่อคะ จะทำยังไงดีคะพ่อ
พ่อรู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์
เนี่ยค่ะมันจะเป็นบางช่วงบางตอนนะคะ หลังจากที่คลิปดังกล่าวค่ะ กลายเป็นกระแสโด่งดังขึ้นมานะคะ ล่าสุดก็คือวันที่ 8 กุมภาพันธ์ค่ะ ตอนนี้เนี่ยมียอดวิวมากกว่า 1.9 ล้านครั้งแล้วนะคะ ทางช่องก็เลยมีไอเดียมาต่อยอดเหมือนทำเป็นเพลงขึ้นมาทันทีค่ะ ในชื่อเพลงชุดโกโกวา จนเกิดประโยคฮิตจากท่อนฮุกในเพลงก็คือมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดาตอนนี้ไม่สามารถพูดเป็นภาษาได้นะคะ เพราะทำนองมันอยู่ในหัวคุณผู้ชมค่ะ มันเลยกลายเป็นกระแสในตอนนี้นั่นเองค่ะสำหรับชุดโกโกวานะคะ หลายคนอาจจะยังไม่ได้ดูเนาะมาจากซีรีส์ดังเลยค่ะ เรื่อง Squid Game นะคะ ที่ฉายอยู่บน Netflix เป็นชุดเอี้ยมสีส้มค่ะ แล้วก็มันเป็นชุดของตุ๊กตาสังหารที่มีชื่อว่ายองฮี น้องเนี่ยเป็นหุ่นยนต์อยู่ในเกม E A E I O U นะคะ กติกาของเกมนี้ก็คือตุ๊กตายองฮีเนี่ยมันจะร้องเพลง ถ้าจบประโยคแล้วเสร็จปุ๊บผู้เล่นเนี่ยจะต้องหยุดนิ่งกึกทันที ถ้าหากเซ็นเซอร์ของอียองฮีเนี่ยมันจับว่าคนไหนขยับได้ ก็จะถูกนำตัวออกไปถือว่าเป็นการแพ้เกมนั่นเองค่ะ มันก็เลยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วกลับมาเป็นกระแสอีกครั้งนะคะ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ มันเอาออกไม่ได้จริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม